มาต่อนะฮะ ออดี้พิสูจน์กินให้ดู ตอนนี้ มีอาหารอีกแบบหนึ่งนี้มันเป็น เขาบอกว่าผลิตจากเนื้อไก่สดแต่ว่าเป็นรูปแซลมอน <laughs> ยี่ห้อพาม่านะฮะพาม่า Delicacy Snack Atlantic Salmon Atlantic Salmon น่าจะเป็นกลิ่นมากกว่า ประมาณนี้มันเป็นของกินเล่นนะฮะ เขาเขียนว่าผลิตจากเนื้อไก่สด <laughs> แต่รูปเป็นแซลมอนโอเคออดี้รออยู่แล้ว
ไม่คือผลิตเป็นรูปแซลมอนไง
ออดี้จะกิน ออดี้จะกินไม่กินมายืนนี้ครับมายืนข้างพ่อเลย พอไม่เรียกออดี้ไม่ใช่เรียกพอ
นี่คือมื้อไหนเนี่ยมื้อค่ำเหรอ
ออดี้มาครับมานี่ครับมาตรงนี้ครับมาหาพ่อเร็วมานั่งนี้นั่งตรงนี้ออกกล้องมานี่อ๋อเดินมาใกล้ๆครับ โอ้ยืนข้างอ้าวยืนครับยืน ยืนนิ่งๆ <laughs> นี่พออย่าโบกมือบังกล้องนี่นะครับ มีการดมเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ดูว่าตัวนี้
แกะก่อน
พรามาเป็นไงออดี้จะกินหรือไม่กินฮะ พิสูจน์กันเลย โอ้โหดมรอดมรอดมรอ
ไอ้ลง
ดมรอเหมือนจะกินนะเพราะปกติเขาชอบกินปลาแซลมอนนะฮะปลาแซลมอนที่แบบว่า
สด
ปลาแซลมอนสดที่ไม่ใช่เป็นของอ๋อ
<laughs> ๆ
จามอีกแล้ว ทุกอย่างจามหมด เอาให้กินกี่แท่งเดี๋ยวอ่าน
เดี๋ยวพ่อป้อนเอง
น้ำหนักตัว5-10 กิโล5 ชิ้น5 ชิ้นพอไหม4 ชิ้นก็พอมั้ง4 ชิ้นก็พอมันแพงนอนรอแล้วนอนรอแล้ว
แปลว่า
เดี๋ยว
สัญญาณที่ดี
พ่อดมก่อน กลิ่นเหมือนแซลมอนจริงว่ะ กลิ่นเหมือนแซลมอนแต่ว่ามันดำๆเหมือนช็อกโกแลต
ไหนขอดูมัน เห็น
ดำๆเหมือนสีช็อกโกแลตนะ หักให้นิดนึงเพราะว่าถ้ายาวเขาจะไม่กิน อันนี้ให้กินที่พื้นได้
ไม่เห็นจริง
<laughs> บทพิสูจน์ว่ากินหรือไม่กินเดี๋ยวเราจะลองอาหารไปเรื่อยๆนะฮะ ว่าออดี้จะกินอะไรบ้าง กินโชว์ไปเลยลูก อย่าหาว เมื่อกี้ทำท่าจะกินอยู่มาหาวไป4 ชิ้น 4 ชิ้นครับ นะ เห็นไหมฮะกินยากแค่ไหนลีลาเยอะมากกว่าจะกิน วันนี้ก็เลยบทเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าออดี้ไม่ค่อยจะกินของธรรมดาเท่าไหร่ โดยเฉพาะ อาหารพอไม่ต้องครับเดี๋ยวกินเอง
ไม่เห็น
โดยเฉพาะถ้าบอกว่าเป็นอาหารแบบ หลากหลายนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบกินขนม กับผักแล้วก็ผลไม้ เป็นหลัก ไม่แต่นี่เป็นของกินเล่น
มันไม่
กินแล้ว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  อ่ะกิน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 เสียงดังไม่ได้เสียงดังแล้วหยุดกินอ่ะกินแล้วครับ กินเลยครับกินครับกินเลยครับกินเลยครับกินเลย เดี๋ยวมาดูว่าจะกินหมดไหม ออกหน้ากล้องเลย อ๋อไม่กวนไม่กวนกำลังถ่ายอยู่
อ๋อไม่กลัวเขาถ่ายคลิปอยู่
ผมไม่ได้กวนจะทำอะไร
ใกล้อย่างนี้นึง ความกินยากของเขาครับ
ข้ามเอาไว้เหรอ
กินเลย
กูป้อน
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นหมาตัวอื่นก็แบบ
ถ้าหมาตัวอื่นนี่เขาเดี๋ยวคอยดูคลิปไปเรื่อยๆฮะจะเห็นว่าวิธีการกินของเขาจะเหมือนเดิมทุกครั้ง คือ กว่าจะกิ
เนี่ยเลียแบบเลีย
นใช้เวลานานมาก
คือแบบ เนี่ยชิมแล้วก็เลียแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเหม่อ
2 เม็ด
กินก่อนเลย
วันนี้ก็คือสำเร็จไปอะไรนะ
และคือถ้ามีคนมากวนปั๊บก็คือไม่กินทันทีเลิกกินเลย เดี๋ยวดูวันนี้อันนี้จะกินหมดไหม กินครับ
เยี่ยม
ปึ๊บเข้าไป
เยี่ยม
สองอันนี้ไง อร่อยไหมเนี่ย หน้าตาไม่อร่อยเลย <laughs> หน้าตาไม่ทำหน้าอร่อยทำหน้าอร่อยให้เขาเลยดิ ทำเหมือนอร่อยอร่อยอร่อย
เหมือนอร่อย
ทำเหมือนอร่อยนะครับ ยังกินอยู่ยังกินอยู่แปลว่ายังอร่อย ได้อยู่
มากินดิ
ก็ยังได้อยู่ แต่หน้าเซ็งมากนะ หน้าเซ็งมาก
น่าสิ
ก็กินอยู่
บ้าบอพี่มา
กินนะครับกินนะครับ อันนี้ก็สรุปว่าถือว่า ออดี้กินหมาทุกตัว ไม่รู้เหมือนกันกินเปล่า <laughs> โอเคฮะเดี๋ยว เราไปเทสอาหาร ต่อไปจากหน้าตาเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะกับออดี้หมีหมา จะมาชิมอาหารให้ดูนะฮะ
นี่
ในคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับฝากติดตามออดี้ด้วยนะครับในเพจของ ออดี้แซบนะฮะ ออดี้แซบช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่เพราะว่า ขี้เกียจลง <laughs> โอเค ผ่านไอ้นี่กินรสแซลมอนขอเวียงของใส่อีกแล้วไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ